สวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมคลิปนี้ทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวิถีคนเมือง Channel นะครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาหาด้วงกวางกันนะครับ ตามหาด้วงกวางนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปตามหาด้วงกวางนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 10 โมงกว่าแล้วนะครับ มาเจ้าครับนึกว่ามันจะบดครับ ตอนนี้แดดออกให้แล้วนะครับเจ๋งเลย เดี๋ยวครับเดี๋ยวเรามาตามหาด้วงกวางกันครับ มาดูกันครับว่าวันนี้นะครับ ผมจะได้ด้วงกวางตัวเด็ดๆเก่งๆกันนะครับ
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no.
ครับท่านผู้ชมครับ สรุปสวนป่าห่วงหมดสวนนี่นะบ่มีกวางสักตัว แม้แต่ดวงงวงก็บ่เห็นสักตัว โอ้จุกูขึ้นดอยลงดอยแล้ว โอ้ย โอเคครับ เดี๋ยวเราไปหา ตีไม้กันดีกว่า ที่นี่บ่มี ตีอื่นอาจจะมีก็ได้ จุงหอน ตอนนี้ผมอยู่แห่งสวนหนึ่งแล้วครับสวนป่าห่วง เอาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสวนนี้ครับจะมีหรอ ดูนอแล้วบ่ค่อยออกนะครับ มีแต่ต้นนี้ต้นเดียวที่นอออกเยอะ สูง มาดูต้นนี้ดู มีกวางก่อนนะครับ เฮ้ยเห็นปลายดำๆปุ่น นั่นคือแมง น่าจะเป็นกวางกี้นะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราลองเขย่าลงมาดู ตกใส่มือบะหนึ่ง นี่ครับกวางกี้แต่ กวางกี้ครับเขาเอาปล่อยไว้เหมือนเดิมดีกว่า บึดเมื่อคืนบอกให้มันขึ้นไปใหม่ ดู ต้นนอต้นกออื่นครับกอบ่มี นอออกเลยนะครับ นี่ก็นอต่ำอยู่ บ่สูง ครับเดี๋ยวลอง หาดูก่อนนะครับ ท่านผู้ชมครับ ดูตอนนี้ผมอยู่ไกลจากต้นนอนนั่นมากดูเหมือนว่า มันมีอะไรอย่างดำๆนะครับ ผมว่าจะเป็นกวางก่อนนะครับเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูใกล้ๆกันนะครับ โอ้โหดำน่าจะใช่กวางเลยนะนั่นนะ กวางครับ โอ้โหกี่ตัวนั่น 1 2 3มันมีตัวโซ่งอยู่หันตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยว แต่เขามาอย่างนี้วะ นี่นะครับ มันมีตัวส้วงอยู่นี่ตัวหนึ่ง เดี๋ยวเราจะลองเอามันลงมาดูนะครับ มันต้องเคลียร์พื้นที่ก่อน แต่มันก็บ่ล่ำนะ ดูเขานี่เหมือนจะเขาสั้นนะครับ ตางก็ตึ๊บให้นะ เอาลงมาดีกว่าวะ หรือว่าจะปล่อยให้มันหล่ออยู่นี่ หรือว่ามันผูกมาใจใหม่ เอาได้ดิ ดูเขามันก็บ่ยาวปะล่ำนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราลองเอาลงมาดูดีกว่านะครับ โอ้ยเนาะ ตึ๊บไปตึ๊บเหงา วนๆ ครับท่านผู้ชมครับ และนี่ครับ ด้วงกว่าง ตอนนี้แดดแยงตามาก โอ้ย ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวผมจะลองซูมเข้าไปดูใกล้ๆ นะครับ ตัวนี้เลยครับ เดี๋ยวเราจะลองเอาลงมาดูนะครับ ผ่อจากนี่เขาก็บ่ยาวปะล่ำนะครับ ลองเอามาดูใกล้ๆ ครับ ครับท่านผู้ชมครับ เมื่อกี้ผมโน้มต้นนี้แล้ว มันแดดส่องตานะครับ บ่ฮู้ว่ามันตกตี้ไหน มันตึ๊บตวย แล้วก็ผมไปสะดุ้งไอ้ฮังแมงอันนี้เนี่ย แมงมิ่ม นี่แต่เป็นแมงมิ่ม ผมนึกว่าผึ้ง เมื่อกี้ผมก็เลยบ่ฮู้ว่ามันตกตี้ไหน ผมมาลองโละเขาแล้วก็บ่ปะนะครับ แต่กวางก็ตัวบ่ใหญ่นะครับ เป็นกวาง หาบ่ปะครับ โอเคครับ เดี๋ยวถ้าวันผูกมันอยู่แถวนี้มันก็คงบินขึ้นไปเกาะนี่เห็นไหมเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปหาตี้อื่นกันดีกว่านะครับ แดดมันแยงตาเกินเมื่อกี้ครับ ปะใส่ฮังแมงนี่ก็เลยสะดุ้งครับ ตกใจ โอ้ย หาต้นอื่นดีกว่าครับ ครับ ตอนนี้ผมก็หาสวนป่าฮวกนี่ทั่วเรียบร้อยแล้วนะ นี่ผมกำลังจะเดินทางกลับไปยังรถ แล้วก็ผมว่าจะเข้าไปหาแหมสวนหนึ่งดูนะครับ แต่ได้ตัวเมื่อกี้ไม่ได้หัน ผมเกยไปว่ะ ไปโละ เฮ็ดแล้วไป คล้องใส่ หางตอนะครับเสียงมันวือวือวือ มัน แล้วผมก็โดนต่อต่อยไป10 กว่าตัว เมื่อกี้ผมก็ โละกวางท่านนะ แล้วได้ยินเสียงวือวือก็นึกว่าเป็นหางตอหางผึ้งก็เลยวิ่งไปก่อนนะครับ ก็เลยบอกว่ากวางมันตกที่ไหน เป็นยังครับ เดี๋ยวไปหา ตีไม้ดีกว่า ครับท่านผู้ชมครับหมดสวนนี่นะกำลังจะสิ้นสุดนี่ มาปะกวางกี้อยู่นี่ตัวเดียวนี่นะนี่ ให้ตายเถอะ ตัวเดียวอย่างกวางกี้ถ้าเป็นกวางซ่งนี่โอเค จะคุ้มค่าหน่อยแต่นี่ได้ปะกับกวางกี้ หาหยอกตังเถอะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปหาสวนต่อไปกันดีกว่า ครับแต่ตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงสวนสุดท้ายแล้วครับ ที่ผมจะหาในวันนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้มันก็เตียงแล้วนะครับ เริ่มหิวข้าวแล้ว เรามาดูสวนนี้กันนะครับว่ามันจะได้กวางก่อนนะครับ เฮ้ยแมงทับ หันเหมือนแล้ว นี่ครับแมงทับ สีสวยมากเลยครับ ปล่อยมันครับ เดี๋ยวเอามาหาสวนนี้กันนะครับ สวนสุดท้ายก่อนกลับบ้าน สวนนี้นอกับบ่มีเดี๋ยวนอมันอยู่สวนบนนี่นะครับเป็นนอแม่หวกน้อยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวขึ้นไปหากันเลยนะครับ ครับท่านผู้ชมครับและนี่ก็เป็นด้วงกวาง ที่ผมได้จากต้นนอต้นนี้นะครับ ผมเห็นมันดำๆอยู่ปลายนะครับก็เลยเขย่าดูครับตัวนี้ครับ โอ้โห กวางนี่มันกวางจนนะครับนี่ ทรงนี้ครับจนหม้อครับ ผมชอบมากทรงนี้ โอเคครับเดี๋ยวเขาลองเอาไปให้ดู ตีแจ้งๆดีกว่านะครับ ตัวนี้ หาเกือบหมดแล้วนะครับ เดี๋ยว จะออกไปแล้วนะครับ ตัวนี้กับบะหมี่ครับ ครับเดี๋ยวเขาออกไป นอกกันดีกว่านะครับ ได้กวางแล้วพอแล้ว ยังเลิก ภารกิจวันนี้โอเค ตึกอีก่อนนะครับภารกิจวันนี้ ครับท่านผู้ชมครับและนี่ก็เป็นด้วงกวางที่ผมได้วันนี้นะครับ ดูครับ นี่ครับกวางชนนะครับตัวนี้ ผมยังชอบและกวางจี้นะ ตัวนี้มัน กวางจี้มันจนเก่งนะครับนี่ ตัวใบใหญ่ครับ ประมาณ นี้นะครับ เล็บคมอ่ะ โอ้เล็บก็ยังเหนียวยังแน่น ยังฮึดครับตัวนี้ นี่เลยครับ จะได้อยู่นะตัวนี้เนาะ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับคลิปหากวางวันนี้นะครับโอเคครับก็ขอขอบคุณท่านผู้ชม ที่รับชมคลิปนี้ทุกท่านนะครับ ฝากท่านผู้ชมนะครับที่ดู คลิป นี้นะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องวิถีคนเมือง Channel ของผมด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับ วันนี้ครับ ภารกิจตามหาด้วงกวางของผมก็ได้กวางตัวนี้มานะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ครับขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ